วันนี้มาเที่ยวบ้านสวนกัน ยายปลูกพริก พา Noodee มาดูบ้านสวนยังไม่เสร็จเลย
ทำไมต้นพริกมันโดนตัด
ยายปลูกพริก ปลูกพริกต้องตัดยอดออกก่อนยายบอก แต่มันก็แตกนี่ยาย นี่ วันนี้มาโคราช อันนี้ยายปลูกพริกไว้กิน แปลงน้อยๆ Noodee กับป๊าไปแล้วนู่น ดูบ้านสวนของเรา เดี๋ยวมันก็ฝนตกก็ติดยอดนะแม่เนาะ รอบที่แล้วแกปลูกเท่านี้เนี่ย ได้จักถุง โอ้ ได้เกือบสิบโลเลยเนี่ย แค่นี้ นิดเดียว อันนู้นบ้านข้างๆกัน บ้านสวนเขาเหมือนกัน อันนี้ มะม่วงเรา ปีนี้มะม่วงไม่ดกเลยเนาะยายเนาะ มะม่วงเราเต็มสวนเลย ฝนตกแล้วเขียวชอุ่มเลย นี่มะละกอยาย เริ่มดกละ ต้นแรกดกมากเลย โอ้เขียวชอุ่มเลย โดนฝนหญ้าโดนฝน กระท่อมน้อยของเรา บ้านสวนของเรายังไม่เสร็จเลยค่ะ ทำไปเรื่อยๆ ตามงบประมาณ โอเค แค่นี้ก่อนนะคะ